สวัสดีครับ สวัสดีสำหรับมิตรรัก FC ทางบริษัทตี๋มีตังค์แทรคเตอร์จำกัดนะครับ แล้วก็ FC พิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมร้าน TS แทรคเตอร์การเกษตรยนต์นะครับผม วันนี้ก็มาอัปเดตที่หน้าร้านที่สาขา2นะครับ วันนี้ก็รถเข้าหลากหลายนะครับ หลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อ นะครับช่วงนี้จะเป็นรถไถนะครับ จะเข้าเยอะนะครับ รถไถก็มา ลดราคาจัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับรถทุกรุ่นนะครับ ที่มีอยู่ที่ร้านนะครับ ผม วันนี้โปรโมชั่นสุดเร้าใจแน่นอนนะครับ วันนี้ก็ไปเริ่ม ดูกันก่อนเลยครับ ที่ร้านก็ตั้งอยู่หมู่บ้านศรีชวานะครับตำบลผัดไทยริน อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ครับติดทางหลวงเส้นลำปลายมาศ หนองกี่นะครับ ห่างตัวอำเภอประมาณ9 กิโลเมตร วันนี้รถเข้าเยอะครับ โปรโมชั่นเดือนต้อนรับเดือนมิถุนายนนะครับ มีตั้งแต่รุ่นใหญ่จนถึงรุ่นขนาด กลางแล้วก็ขนาดเล็กก็มีนะครับ เราจะมาเริ่มเปิดคลิปกันกับ เจ้า Ford 6006 นะครับ ตัวนี้เป็น Ford 6006 นะครับ เสื้อลาย นะครับ มาพร้อมด้านหน้ากับผาน3รถพร้อมใช้งานครับ ราคาพิเศษ คันนี้ราคาพิเศษครับ เอาไป 240,000 บาท
240,000 บาท
ครับ สั่งจองวันนี้ แถมฟรีทองคำ50 ตังค์ นะครับ
แถมทองครับ
ครับด้านหน้าผ่าน3แถมทองนะครับคันนี้ ก็คือภายในเดือนมิถุนายน
ภายในเดือนมิถุนายน
ใช่ครับ
ทั้งเดือนเลยเนาะ
ใช่ครับ หรือว่าจนกว่ารถจะขายไปก่อนหรือเปล่า นะครับ ตัวนี้พร้อมใช้งานครับเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้พร้อมเรียบร้อยครับ
แถมทอง50 ตังค์ครับคันนี้
ใช่ครับ
เสียงบึกบึนมาก
คันนี้เล่มทะเบียนพร้อมนะครับ รถเพิ่งเช็คเก็บรายละเอียดเสร็จ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นจอห์นเดียร์ คันนี้จอห์นเดียร์5310ขนาด65แรงม้านะครับตัวนี้เป็น2เพลาคาหน้าคาราโร่นะครับ ขนาด65แรงม้า2เพลาขับเคลื่อน4ล้อครับ ตัวนี้ มีตัวรถกับใบดันให้นะครับราคา2จาก 290,000 เอาไป 250,000 พอ
250,000
เป็นโฟร์วินขับเคลื่อน4ล้อนะครับ เครื่องเกียร์ดีครับ โฟร์วินใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่เป็นไร ถัดมา คันนี้ก็จะเป็นยูโร55แรงนะครับ ยูโร55แรง มาพร้อมด้านหน้าผ่านหลังจาก 190,000 วันนี้เอาแค่ 150,000 พอ
150,000
ครับพร้อมใช้งานครับ รถพิเศษไปเลยเอาไป 130,000 พอ
130,000
ครับ ด้านหน้าผ่านหลัง
นี่ด้าน อ๋อด้านหน้าผ่านหลัง
ว้าวว้าวว้าว
อันตราย มันหนักเลย ต่อมาเป็น L50
คันนี้ L5018 ครับ มาพร้อมอุปกรณ์ด้านหน้าผ่านหลัง ราคาเอาไปจาก 430,000 เอาไป 400,000 ถ้วนครับ
400,000ถ้วน
ครับ
ด้านหน้าผ่านหลัง
ครับพร้อมใช้งานครับ
L5018 400,000 บาทครับ
ตัวนี้เป็น L4508 DI ตัวนี้เล่มทะเบียนพร้อม มาพร้อมด้านหน้าแล้วก็ผาน4คันนี้ก็เอาไป จากปกติ220,000เอาคันนี้ปกติ230,000เอาไป200,000พอ
200,000 บาท
ด้านหน้าผ่านหลัง
L4508
L4508 DI ครับตัวนี้
DI ด้วย 200,000ถ้วนครับ ก็ แชะตึมเลยครับ สีเดิมเลยสภาพเดิมๆเสียงนิ่มๆนะครับ หลากลอย
ถัดมาก็จะเป็น ตัวนี้จะเป็นยันมานะครับยันมา EF 35ตัวนี้เป็น3สูบ35แรงม้า2เพลาขับเคลื่อน4ล้อ โฟวิน ตัวนี้ก็เอาไปจาก150,000เอาไป130,000พอ
130,000
ด้านหน้ากับ1,300
ด้านหน้า1,300ครับ
ครับตัวนี้เป็นเกียร์ shuttle นะครับ2เพลาขับเคลื่อน4ล้อครับ
คันนี้ก็เดิมๆเลย
เดิมๆเลยครับมาไม่ได้ทำอะไรเลย ยันมามี2คันนะครับ ยันมา35มีอยู่2คันรถเพิ่งเข้ามา
อ๋อรุ่นนี้แหละครับ
ให้ราคาเดียวกันเลยคันละ 130,000รุ่นนี้เลยครับคันหนึ่งอยู่ข้างใน
รุ่นนี้เลยเนาะ มี2คันครับมาเลือกเอา
มาเลือกเอาเลย
ราคาเดียวกัน
ราคาโปรโมชั่นเลย ครับ
สีสันเดิมๆ เครื่องนิ่มๆเลยครับ ยันมากคล่องดีนะ EF 35 130,000 บาท
ถัดมา คันนี้ก็จะเป็น M5000 คูโบต้า คันนี้เดี๋ยวใส่หลังคาให้พร้อมเรียบร้อย คันนี้จาก270,000เอาไป250,000พอ
250,000
ครับด้านหน้าผ่านหลัง
คันนี้เก็บสีให้ใหม่ทั้งคัน
เก็บสีให้ใหม่ทั้งคันครับเช็ครั่วซึม เดี๋ยวหลังคาใส่ให้ใหม่ เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้พร้อมเรียบร้อยครับ ตัวนี้ก็จะเป็น M 9000 คูโบต้า M 9000 90 แรงนะครับ คันนี้จาก 350,000 เอาไป 300,000 บาทพอ
300,000 บาท
มีน้ำไหมน้ำเนี่ย ใช่ ไม่เป็นไรได้แก้ไข โอเค ก็ตัวนี้แถมด้านหน้ากับผาน7นะครับ 300,000 บาท ตัวนี้เป็นนากาโน่35 แรง ตัวนี้จาก 120,000 เอาไป 100,000 บาท แถมด้านหน้าผานหลัง
100,000บาท นากาโน่100,000 บาทครับ
ตัวนี้ก็เป็นยันมาอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้เป็นยันมาตัว 352T ตัวนี้เป็นตัวเทคนะครับ เป็นตัว EX นะครับ
ตัวนี้เท่าไหร่พี่
ราคาเดียวกันครับ เหมือนที่ผมแจ้งครับ
130,000 เนาะ
130,000 บาท ด้านหน้าผ่านหลัง
มีสองคันนะพี่
มี2คันครับ
มีสองคันครับ คันที่อยู่หน้าร้านคันหนึ่งนะครับ รุ่นเดียวกันเลยราคาเดียวกันมาเลือกเอาครับ
ครับ